สวัสดีแล้วกันนะครับ วันนี้เฮียซ่งอาติงพามาพบกับคาราบาวคัพนะฮะระหว่างแมนยูไนเต็ดและก็ทางด้านเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับผม มาดูจังหวะแรกแล้วกันนะครับโบเว่นหลุดมาทางกราบซ้ายนะครับจ่ายเข้ากลางมาหลุดมาถึงคราว เราทำชิ่งกันอยู่ยิงแป๊กนะครับบอลกลับมาถึงคราวแล้วลองยิงก็ติดเอริกไบยี่นะครับผม โอ้โหเปิดเกมมาก็เป็นทางเวสต์แฮมนะฮะที่มีโอกาสได้ทักทายก่อนนะครับแหมติดเอริกไบยี่เด้งออกหลังไปเลย แล้วก็มาเป็นทางเวสต์แฮมอีกลูกหนึ่งนะครับผมปาดเข้ามาแล้ว เรียบร้อยเลยนะครับโอ้โหเป็นลันซินี่นะครับ ว่องไวเหลือเกินนะครับนำแมนยูไนเต็ดหนึ่งประตูต่อศูนย์แล้วนะครับสำหรับเวสต์แฮมยูไนเต็ดหลุดมาทางกราบขวาแล้วปาดเข้ามาแล้วก็เป็นลันซินี่ ยิงเข้าไปง่ายๆเลยนะครับอ่าเป็นมาต้าเปิดเข้ามาจังหวะนี้ของแมนยูนะครับแล้วก็เอริกไบยี่มงเข้ามาแล้วก็เป็นมาต้ายิงซ้ำเข้าไปนะครับ โอ้โหจังหวะนี้ดูไม่ออกเหมือนกันว่าเป็นลูกปัดออกหรือว่าชนคานนะครับผม ดู เหมือนจะงัดออกมานะครับผม จังหวะนี้แมนยูก็หลุดขึ้นมาทางกราบซ้ายนะครับเป็นอองโตนี่มาซิยาวได้ลองส่องไปก็ ต้องบอกว่าได้ลุ้นนะครับแต่มันไม่เข้ากรอบนะครับผม ถือว่าทำได้ดีนะครับสำหรับอองโตนี่มาซิยาว จังหวะนี้ก็เป็นแมนยูไนเต็ดมาอีกครั้งหนึ่งนะครับจ่ายกันไปที่ฮอนมาต้ามาต้าเปิดต้องกระโดดต้องกระโดดปัดเลยนะครับสำหรับผู้รักษาประตูสำหรับอาเรโอล่านะครับผม โอ้โหเปิดมาจังหวะนี้ ไม่เสี่ยงนะครับเล่นไม่เสี่ยงเอาไปทางเวสต์แฮมมาบ้าง เปิดไปทางกราบขวาแล้วปัดเข้ามาโบเว่น ไม่ได้ยิงนะฮะ เป็นยาโมเลนโก้นะครับจ่ายไปทางกราบขวาแล้วก็ปาดเข้ามาแล้วก็ ข้ามคานไปจังหวะนี้เป็นจังหวะทางแมนยูนะครับซานโชหลุดเข้ามาแล้วยิงมุมแคบปัดออกไปได้นะครับต้องบอกว่าทีมเวิร์กนะครับลูกนี้ทำชิ่งกับมาซิยาวแล้วก็ยิงมุมแคบปัดออกมาได้นะครับผม มาทางแมนยูอีกทีเปิดงัดขึ้นมาแล้วก็เป็นเจดอนซานโชนะครับตวัดยิงมุมแคบก็ ไม่เข้ากรอบนะครับต้องบอกว่ายิงยากนะฮะจังหวะนี้ แต่ว่าไอเดียเขาทำดีนะครับผมอือหือ อ่าลูกนี้เป็นฟานเดเบกหลุดเข้ามาก็ ยิงซ้ำเข้าไปก็ไม่เข้ากรอบนะครับสำหรับดาโลนะครับผม อ่าเวสต์แฮมบุกขึ้นมาบ้าง อือหือยาบาเลโก้ยิงด้วยซ้ายก็หลุดออกนอกกรอบไปนะครับโอ้โหต้องบอกว่าแลกแลกกันหมัดต่อหมัดเลยนะครับ แหมบอลมันไซด์ โป้งหนีออกนอกกรอบไปนะฮะ อ่าแมนยูงัดขึ้นมา อือหือได้ยิงลูกนี้ก็ ไม่ถนัดนะครับสำหรับทางด้านของเอ่อเมลสันกรีนวูดนะครับโอ้โห แล้วก็เคลียร์ทิ้งออกมาได้นะครับ อ่าเป็นทางแมนยูไนเต็ดอีกครั้งหนึ่งแล้วครับบุกขึ้นมาจ่ายมาแล้วก็ ได้กดอีกทีก็ ไม่เข้ากรอบนะครับผม โอ้โหลูกนี้ต้องบอกว่าแมนยูนี่ต้องการเอาประตูคืน นะฮะ แต่ว่าก็ยังไม่มีอะไรนะครับลูกนี้เป็นอองโตนี่มาสยาวจ่ายออกมา กลับเข้าไปนะครับเป็นบูโน่ เฟอร์นันเดสได้ลองส่องก็หลุดออกนอกกรอบไปอีกนะครับคือต้องบอกว่าทำทุกอย่างทำทุกทางแล้วโอกาสยิงประตูของแมนยูในเกมนี้เยอะจริงๆนะครับผมแต่ว่า ยังเปลี่ยนเป็นประตูตีเสมอไม่ได้นะครับ แหม อ้าวดูหลุดมาจังหวะนี้นะครับทางด้านโอ้โหเวสต์แฮมนะครับแล้วมาร์คโดเบอร์ยิงก็ติดอือหือต้องบอกว่ามีจังหวะหลุดขึ้นมาเป็นอีกหนึ่งครั้งนะครับที่ทางอือหือยามาโก้แล้วก็ยิงชนเสานะครับโอ้โหสองจังหวะติดๆเลยนะครับสำหรับทางเวสต์แฮมนะฮะ ที่จะฝังแมนยูนะฮะแต่ว่าทำไม่ได้นะครับก็จบเกมก็เป็นทางด้านเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะฮะเอาชนะแมนยูไนเต็ดไปได้คาบ้านเลยนะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์อ่าแล้วกลับมาพบกับเฮียซ่งอาติงใหม่ในไฮไลท์คู่หน้าแล้วกันวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ